อืม ของขวัญของข้าคือ หน้ากาก โอ้ยใช้ไม่ได้เลย อืม ใช้ไม่ได้ อืม ชิดกุยน่าสมเพช พัง พังให้หมดเลย โอ้ย ไก่ตัวนี้ฮะแม่โคตรน่าสงสารมากเลย มีเครื่องกิน ตอนนี้อยู่กับผมคนเดิม ตอนนี้เจ้าไก่ยังไม่จับมาฆ่าทุกสิ่งทุกอย่างที่มันพัง อืม อืม แตก เคลียร์ไป อืม อืม เคลียร์ไปตกน้ำ ไก่ตัวนี้นะมันหิว ผมเลยให้อาหารมันก็คือ ดูดิ ลูกบอลโง่ฮะ ไป มันไม่พอใจอย่างมาก มันจึงสั่งให้ผม สปอน หนึ่งตัวกินพีช งำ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  เอา โฆษณา อืมเขี่ย เขี่ย อืม ให้ไม่สนุกเลยเวรกรรม ระเบิดไปไป ไก่ตัวนี้ก็พอใจนะฮะ ว่าข้ามันเป็นไงมันไส้มัน ก็ไม่เป็นอะไรนี่ เอาน้ำไป ไม่เป็นไรเหมือนเดิมอีก มันไส้ตัวนี้มากเอาระเบิดไป ไปซะ แบบ อืม
แล้วมันแล้วมันอยู่ตรงนั้นได้ยังไงวะ
เอา เอานี่ตัวนี้ ถังน้ำมัน เจส ไม่เกิดอะไรเลย ปุ่มทีเดียวแหละอุ้ย นี่ระเบิดอะไรนี่อุ้ย อืม เคลียร์ไป มึงต้องตายซะมึง ใช้ไม่ได้เลยตัวนี้ฮะ แล้วหยดเอาซีโฟไป
ก็ได้เลย
อุ้ย เมื่อกี้อะไรวะนั่นน่ะ โอ้สตาร์โค้ดแฮะ เอาไปเสีย ใส่ก็ไม่ได้ อะไรวะ พังไปเถอะมึงอ่ะอืม พังเสื้อ เสื้อขาด ขาดไป โอ้ไม่ได้ รับไม่ได้ไก่ตัวนี้รับไม่ได้ เอาไฟไป ใช้ไม่ได้ มันจะย้ายไปที่อื่นไป เฮ้ย ไก่ไปนี่ แล้วมึงเจอกู เอามันมีตัวซ้ำด้วยเหรอ แสดงว่า เอาหาอยู่ก่อนเลย อืม เจอกับตัวเองมันไร้สาระฮะ เอีย กินให้หมดเถอะมึงอ่ะ โอ้ และประโยชน์มากเลยฮะสปอนเฮาส์อยู่สองตัว อืม เถื่อนเชือกนี้มันขาดอะ อะไรเนี่ย รีเซ็ตเกม เอ บี ซี ตัวอะไรกันเนี่ย เอ บี ซี ทำไมไม่มาวะ ใช่ลบมันออกเถอะ เอ บี ซี โง่ ทีทีไป หัวยี่อืม อืม โอ้ย และประโยชน์มากๆ และอืม การนี้มันโหดกว่าที่คิดแฮะอืมโอ้นี่ไป ไอหัวทีวี แล้วมันเป็นอะไรของมันดิ อืม คาซีด อืมอืม โคตรไร้ประโยชน์เลยอ่ะ แม่ง อากาศอย่างนี้ฆ่ามันเนี่ยฆ่ามันให้ตายฮะ เดี๋ยวเดี๋ยว มัดมัน มัดมันมัดไว้ฮะ ไม่ให้มันจะไปไหนหรอก ฮ่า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  มึงเนี่ยมึงอะ สอบสวนเลย โอ้ย ยังรองรับไม่ได้ ใส่ไม่ได้ อืม ใช้อันนี้ปืนไฟ เอ็ม พี ซี ใช้ไม่ได้ ชดกัน อันนี้มันเป็นเหล็กจริงเลย ตัวนี้ โอเคซึ่งข้ามันไม่ตาย เฮ้ยมันจะไปไหน ตบใบ ช่วยเสียงตายมัน โอ้ มันพังเลยเหรอ ส้ม พีซ โอ้ จบอ่ะอืมแตก โหก็แตกเหรอ แตกจริงไป รอรถ แบะไม่ได้ อย่างเงี้ย เอ้ยอันนี้ไม่ได้ ฮะเอา ว่าไอ้นี่มันเกะกะจังวะ ปิด แต่ประโยชน์มากฮะ ใช้ไม่ได้ เฮ้ย เอาออกดิ เอาเอาปืนโง่ๆมัน อืม เฮ้ย ลบแม่มเอา อืม แม่มนิสัยไม่ดีฮะ โอ้ย แม่ม อืม เจอทุกคลิปไม่มีใครคอมเมนต์ อืม ไม่เจ็บหรอก เจ็บหรอกชดกัน ชดมัน เออถ้าชดไอ้นั่นเป็นไงวะ ไอ้หมอนี่ อืม ไม่ได้เว้ย ไรประโยชน์ อืม ของแท้ ของแท้ บาดมัน บาดมัน อืม โอ้ เถื่อนจริง รับไม่ได้ ฮ่า แม่ม อืม อืม สำหรับขอบคุณที่ดูกันด้วยนะครับ ไป กดดิ